เพิ่งตื่น เขามีเรียน8 โมงกูมาตอน9 โมง วันนี้มาสายอีกแล้ว แต่ก็ดีกว่าไม่มา เพราะว่าถ้าเกิดฉันไม่มา ฉันจะโดนขาด เพราะว่าฉันขาดไปแล้วรอบนึงตอนนั้นไม่สบาย
ก็ในช่วงแรกของคลิปนี้นั้นจะเป็นวันที่ 10 ตุลาคม ซึ่งวันที่ 10 ตุลาคมเนี้ยต้นมีภารกิจยามเช้าก็คือต้องไปเรียนภาษาฝรั่งเศสต่อเพราะว่าเราลงวิชาอิสระเป็นวิชาภาษาฝรั่งเศสเอาไว้ แล้วก็ตกเย็นไปต้นจะต้องไปซ้อมเต้นรับน้องต่อ
As according to this rule น่ะ aimer adorer détester we need to use with just only le la les. That's why when you use I like music like this, we cannot say j'aime de la musique. Never and ever. We say j'aime la musique. Because when we talk about j'aime la cuisine, something is mean I like blah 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 food.
เพราะว่าเพื่อนๆที่ทำหน้าที่เป็นสโมด้านฝ่ายสันทนาการเนี่ยเขาอยากจะให้สมาชิกในสโมนั้นเปิดพิธีรับน้องด้วยการเต้นให้น้องๆดูอ๋อแล้วก็มื้อเช้าของเราวันนี้จะเป็นในส่วนของเค้กที่เพื่อนซื้อมาให้ในวันเกิดเราเมื่อวานเราก็เอามากินเช้านี้ชีวิตต้องการความหวานคือคลิปนี้ต้นต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นคลิปที่ต้นถ่ายไว้ตั้งแต่ 10 ตุลาคมจนถึงวันที่ 19 ตุลาคมของปี 2024 ก็อยากจะบอกว่าเหตุผลที่เพิ่งมาตัดแล้วก็ลงวันนี้ได้เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างขึ้นกับต้นแล้วก็ต้นประสบอุบัติเหตุด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากการที่งานสโมค่อนข้างหนักแล้วก็ชีวิตปี2ที่ค่อนข้างหนักหน่วงก็เอาไว้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปเก่าอีกคลิปหนึ่งนะคะที่ต้นเพิ่งมีเวลามาตัดให้ดูขอโทษที่ไม่ได้มาเจอกันในแอปแดงตั้ง2เดือนได้ใน2เดือนนั้นต้นก็ไป active อยู่ใน TikTok ตลอดเลยเพราะว่ามันทำง่ายก็คลิปนี้เนื้อหาก็จะเป็น feel แบบว่าไดอารี่ของต้นในช่วงที่ต้นหลังจากอายุครบ 20 ปีแล้วก็เป็นช่วงที่มีงานสโมกันซึ่งก็ถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำเอาไว้ให้อีต้นดูอีกแล้ว อ๋อเราลืมไปเลยว่าช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมันเป็นช่วงที่ยังมีฤดูฝนอยู่ตุลาคมนี่หน้าฝนเปล่าไม่รู้ตุลาคมมันหน้าหนาวแล้วแต่ว่าที่มฟลยังแบบฝนตกหนักตลอดทุกวันฝนตกปรอยๆยามเช้าอยู่ตลอดไม่มีวันไหนเลยที่ฝนไม่ตกบอกเลยว่าใช้ชีวิตแบบเป็นชาวเคโลนมาก
อยู่ๆฝนก็ตก เยี่ยมยอดกระเทียมดอง เย่
เมื่อปีที่แล้วตอนช่วงเดือนตุลาคมอะเดือนเกิดเราใช่เปล่างานเราค่อนข้างหนักมากแบบในทุกๆงานทุกๆด้านเลยไม่ว่าจะเรื่องการเรียนเรื่องของสโมสรแล้วก็เรื่องของการหาเงินแล้วก็จิปาถะเยอะมากซึ่งเรานอนน้อยมากช่วงนั้นน่ะ จำได้เลยว่านอนประมาณแค่ 3-4 ชั่วโมง อย่างมากสุดก็ 5-6 ชั่วโมง เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ใกล้ final แล้ว ใช่ แล้วอยากจะบอกว่าคาบฝรั่งเศสเนี่ยมันเริ่มต้นคาบตอน 8 โมงเช้าและมีเช็คชื่อ ฉันบอกเลยว่าชีวิตนักศึกษากับการตื่นตอน 8 โมงเช้าเนี่ยเป็นอะไรที่ยากลำบากมาก ไม่จริงๆ คือตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะตื่นได้ แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากดัดนิสัยตัวเองที่แบบเป็นคนนอนดึกแล้วก็ตื่นแบบตื่นสาย ก็เลยอยากจะให้ตัวเองมีวินัยมากขึ้น ก็เลยดัดนิสัยตัวเองโดยการที่มาเรียนคาบวิชาฝรั่งเศส ผลสรุปก็คือเกือบตายเหมือนเอาตัวเองไปทรมาน เราไม่นึกว่าช่วงปี 2 เทอม 1 งานมันจะเยอะขนาดนี้ไง ก็เลยเป็นการทรมานตัวเองเล่นๆไปเทอมหนึ่งเต็มๆ งานเยอะจริง พยายามแบ่งเวลาให้กับการเรียนพอสมควร แต่ว่านั่นแหละค่ะ ช่วงนั้นค่อนข้างที่จะหาเงินบ่อย ก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเรื่องการเรียนขนาดนั้น สนใจเงินเยอะเกินอะไรประมาณนี้ แกดูนี่ ฉันเจอวัว วัวตัวใหญ่มาก มาก็เฮียแล้ว บอกป๊อก โฮ่งโฮ่ง เฮ้ย หมายไม่สนใจกูเลย คือวันเนี้ยวันที่ 10 ตุลาเว้ย เป็นวันที่ไม่ต้องบอกว่าเป็นวันที่คนในสโมอ่ะเขานัดกันซ้อมเต้น โอ้ยผมกูเนาะ เป็นรถเจมส์ สวัสดี เอา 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 อยู่ๆก็ได้เพื่อนร่วมทาง เออ กูไม่ได้ชวนมึงเลยเนี่ย กูไม่ได้อินไว้เลยเนี่ย เข้าล็อบบี้นี้มาได้ไงเนี่ย อ๋อ แกจะบอกว่าวันนี้เขาซ้อมเต้นนะนั่นการซ้อมเต้นรับน้องกัน เพราะว่าสาขาชนะมีรับน้องตอนวันที่ 19 ตุลาอ่าฮะ แล้วทีเนี้ยคนในสโมอ่ะตอนเปิดพิธีอ่ะคนในสโมจะต้องออกไปเต้นก่อนเว้ย มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่ากูดันป่วยก่อน แล้วคือมีเพื่อนกูป่วยด้วยอีกคนนึง แล้วคือกูกับเพื่อนอ่ะป่วยแบบว่าแตกทั้งคู่อ่ะฮะ เสร็จปุ๊บต้องมาซ้อมเต้นต่อบอกเลยทรมานคนป่วยมาก เพื่อนฉันนะตอนนี้มันมีอาการไอแล้วก็ไข้อ่อนๆนิดนึง ส่วนฉันน่ะมีอาการคือท้องยังปั่นป่วนอยู่ เพราะว่าฉันน่าจะอาหารเป็นพิษอ่ะฮะ สุขภาพย่ำแย่มาก สุขภาพย่ำแย่รับวันเกิด ไม่โอเคอย่างแรง ทำไมฉันต้องมาป่วยตอนวันเกิดตลอดฮะ ทำไมวันเกิดฉันเจอแต่เรื่องอะไรที่มันแบบ impossible ตลอดเลยเนี่ย อย่างวันนี้เรื่อง impossible ของฉันก็คือ อยู่ๆก็มีหมามาเดินนำหน้าฉัน แล้วก็เดินไปกับฉันทั้งคู่ ขอบคุณนะที่เดินเป็นเพื่อน ไม่คุยกันเลยอะ แล้วทำไมอันนั้นมันสั่นวะ มีงูอยู่ปะ คือนางอะเดินเสร็จปุ๊บนางก็จะหยุดรอเว้ย แล้วนางก็จะหันมาดูฉันว่าฉันถึงไหนแล้ว อารมณ์ไหนอะ อารมณ์ไหนอะ เดินเดินเนี่ยเห็นไหมมันจะหันมาหลังมามองฉันอะแล้วมันก็จะเดินถ้าฉันอยู่ไกลมันก็จะค่อยๆชะลอแต่ถ้าฉันแบบอยู่ใกล้ๆมันก็จะวิ่ง speed เดี๋ยวฉันซื้อเพชรดีกรีให้เธอนะ ถ้าฉันรวยอะสรุปน้องอดตายก่อน อุ๊ยไม่เห็นหมาช่างมัน ขนจมูก คุณจังมันตรงนู้นมีคนซ้อมเต้นกันเลยอะ ใช่ใช่ไหม ไม่น่าใช่หรอกมั้งเออกูว่าใช่แล้วแหละเขามองเต็มเลยอะ ขอบคุณนะที่มาอยู่ซ้อมเต้นด้วยกันนะ
ไม่ได้มา
ใช่
อุ้ยอย่าถ่ายเราสิเรานอนอยู่
อย่าถ่ายแต้มเหรอ
ใช่ใช่
เอาแต้มขอโทษนะที่ถ่าย หนาวเหรอลูก ฝันร้ายเหรอ ฮัลโหลโอเค สวัสดีจ้ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ 18 ตุลาคม ซึ่งเป็นวันที่ต้นและเหล่าสมาชิกสโมสร และเพื่อนๆในสาขาคนไหนที่ลงสมัครเป็นสตาฟไว้ วันนี้จะต้องลงมาช่วยกันจัดบูธและจัดงานรับน้อง เตรียมเอาไว้รอสำหรับวันที่ 19 ก็คือเป็นวันพรุ่งนี้แล้วที่เราจะต้องเริ่มงานรับน้อง ก็เดี๋ยววันนี้หน้าที่ของต้นก็จะมีในส่วนของการที่ช่วยเพื่อนๆเคลียร์ห้องยกโต๊ะออกไปจาก stadium แล้วก็หลังจากนั้นก็จะต้องจัดการเตรียมบูธของตัวเองแต่ว่าก่อนที่จะเริ่มทำงานดิฉันขออนุญาตหม่ำๆข้าวมันไก่ที่ซื้อมาจากร้านไก่ย่าง5ดาวที่อยู่ตรง E2 ก่อนนะจ๊ะ
เขานั่งจัดซุ้มกันนี่นั่งจับ
อ๋อแล้วก็กระดาษที่ทุกคนเห็นมันห้อยๆอยู่เนี่ยที่มันเป็นรูป Furry รูปเคโมเนี่ยอันนี้ต้นเป็นคนวาดเองเอาไว้สแกนดักดูว่าเด็กปีนี้มีใครบ้างที่เป็นชาวเคโมหรือ Furry <laughs> ตายตายกูโอเคก็เดี๋ยวต้นจะสรุปหน้าที่ที่ต้นทำทั้งหมดภายในวันนี้ในระยะเวลาอันสั้นๆเลยก็คือ1เลยต้นไปช่วยเพื่อนๆในทีมจัดบูธเอาเครื่องประดับ accessory ต่างๆไปห้อยหลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นก็ทำพรมแดงหวังให้เด็กๆมาเดินเหยียบย่ำกันแบบเก๋ๆกิ๊บเก๋ติดแกรมแต่ว่ามันก็พังไปแล้ว และหลังจากนั้นก็มีไปช่วยวาดป้ายของบูธตัวเองบ้างแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปจัดการในส่วนใหญ่ก็คือไปเป่าลูกโป่งแล้วก็มัดลูกโป่งหลังจากนั้นก็ประชุมกันแล้วก็น่าจะหมดวันแล้วใช่นั่นก็คือทั้งหมดที่เราทำภายในวันนี้
เออ เลิศเวอร์ ปัง
เดี๋ยวยืนแบ่งเลยก็ได้ ฝั่งนี้เป็น staff เช็คชื่อเข้างานเช็คชื่อน้องเข้างานสองคนตรงนี้
คนดังค่ะ คนดังทวิตค่ะ
staff ดูแลอาหารกลางวัน
เฮ้ยต้องทำไมสีสวย
staff ดูแล
ใช้ซัมซุงค่ะ
น้ำดื่มแล้วก็ยา
แต่ว่าปากซีด
แล้วก็
นี่เรียกซีดเหรอ
จัดแถว B2
โอเคเดี๋ยว time skip ไปวันที่19ต่อเลยจุ๊บๆ
เล่นท่านะคะ 3 2 1 เงียนค่ะ เย้ อาหารเช้าหรือเปล่า เช้าแหละ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ 19 ตุลาคมปี 2024 ใช่ครับวันนี้เป็นวันรับน้องสาขาวันจริงแล้ว และนี่ก็คือชุดที่ต้นและก็เพื่อนๆแต่งมาใส่สำหรับงานรับน้อง
โอ้ยเอวเป็นเอว
อยากจะบอกมากเลยว่าเพื่อน paint หน้าให้ฉันสวยมาก ความดีนี้ต้องยกให้กับอาอู อาอูคือคนที่เดินผ่านไปเมื่อกี้นี้เลย โอเคครับสำหรับกิจกรรมยามเช้ากิจกรรมแรกที่น้องๆจะได้ดูเลยก็คือการแสดงโชว์ของเหล่าเด็กสโมสรปี 2 ใช่ครับคือแถวอีต้นกำลังคือต้นดิวทุกคนว่าอยากจะให้เดินออกไปเป็นนางรำตั้งวงเดินออกไปแบบขลังๆไม่อะจริงๆคือเอาฮาแล้วเราก็จะขอ skip ไม่ให้ดูหรอกนะการแสดงโชว์อะเขินโอเคครับการแสดงโชว์เสร็จแล้วต่อไปพี่ๆออกมาแนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อต้นโอ๊กนะครับ เป็น head สโมครับ สวัสดีครับ พี่ชื่ออาอูนะครับ เป็นรอง head สโมครับ ครับผมพี่ชื่อเบสครับผมเป็นเลขาครับผม
สวัสดีครับ พี่ชื่อต้นนะครับ เป็นเหรัญญิกนะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแป้งเป็นเอกสารนะคะ
สวัสดีครับ ประชาสัมพันธ์ผู้การนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ต๋อมแต้มนะคะ เป็นระเบียบค่ะ
ครั้งหน้าเลือกดีๆนะ เออเลิศไหนรองเท้าบูทอยู่ไหน ไหนส้นสูงบูทอะไม่เห็นมีส้นเลยอะเติมส้นสูงเติมส้นสูง อันนิดเดียวเองเหรอ เออเลิศ
แนะนำตัวทำความรู้จักกับน้องๆเสร็จแล้วต่อไปก็ให้น้องๆเข้าฐานได้แล้วฐานต้นก็คือฐานมหัศจรรย์โอเคเราจะอธิบายง่ายๆเลยก็คือฐานเราเนี่ยเราจะให้น้องๆในกลุ่มเดินออกมาเลือกเซตองค์ประกอบที่น้องๆจะได้เอาไปวาดรูปก็คือในเซตนั้นก็จะมีในส่วนของเสื้อผ้าผมเพศเผ่าบลาๆๆแล้วน้องๆก็ต้องจับทุกอย่างมารวม mix กันภายในตัวละครตัวเดียวครับแค่นั้นแหละจบ
<laughs> กี้ไปลงกี้ไปลงเลยกี้ไปลงพี่เลือกให้แล้วพี่เลือกให้แล้ว อ่ะเอาเลย อาโออาโอ อุ้ย นี่นะคะพี่ staff ในกลุ่ม
ใครที่เป็นคนแรกคนเดียวที่มาจับลูกโป่งกับพี่ต้นโอ๊คได้นะคะ จะเป็นผู้ชนะไป
แกฉันจะบอกว่าในงานฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีคนแต่งตัวละครเซราฟีนลูกหลานฉันมาด้วย โอ้ my god ไม่รู้จะมีเด็กแต่งแอลมา บอกเลยว่าติ่งเกมไลออนอย่างฉันแน่นอนพุ่งเข้าไปถ่ายรูปกับน้องเขาสิครับรออะไร โอเคครับสำหรับกิจกรรมรับน้องภายในวันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำกันก็คือกิจกรรมเฉลยรุ่นพี่ที่แฝงตัวเป็นรุ่นน้องซึ่ง ฉันรู้สึกว่ารุ่นน้องอาจจะอกหักได้หลายๆคนเหมือนที่ฉันอกหักอุตส่าห์ดีใจได้เพื่อนใหม่สรุปเพื่อนคนนั้นเป็นรุ่นพี่แล้วกูด่าเขาเต็มแรงเลยรู้สึกผิดขึ้นมาทันทีทันใดพอเฉลย
พี่ชื่อพี่นัตตี้นะคะ ชื่อกริม
โอเคแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายที่เป็นกิจกรรมสุดท้ายจริงๆคือเราใช่ครับเราเด็ก MTA พากันเต้น Harlem Shake แค่นั้นจบ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเก็บทุกอย่างไปทิ้ง โอ้โฮ ว้าว น้ำแรงน้ำมือที่เราช่วยกันทำอยู่ในกองขยะเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รอกัน1ปีนะครับไปละจุ๊บ
Hello everybody, today I'm gonna ย้ายอะโต๊ะนะ ตอนนี้โต๊ะก็คือไม่รู้ว่ามันขาดหรือมันเกินนะครับทุกคน เย่ ยิปปี้เย่เย่เย่สุดยอดไปเลยว้าวสาวจีนท่านหนึ่ง ไม่ทำแล้วคืออาชีพขายหีนะคะ อันนี้มายกโต๊ะช่วยชาวบ้านแทน กับพี่เสดิร์ดมิกุฉันแปลงร่างกายเป็นชายหนุ่มร่างใหญ่เสื้อขาว อุ้ยนิ้วบาง นี่นะคะ ผู้หญิงอะไรยกโต๊ะอันเท่าบ้านได้ยอดไปเลย เย่เย่เย่ดูมันนะคะ ดูมันดูมัน ดูมันจ้า ดูมันจ้า ดูมัน